มาไหม
ข้างใน
สองคนนะครับ
ข้างในล่ะข้างใน
ข้างในมีมั้ย
สนุกกันร่วมสนุกกันเนาะพี่น้อง
มาทานไอติมชิวๆนะฮะ
คนกินไอติมไหมคนกินไอติมน่าจะมีแรง
แบบว่าได้ของหวานไปแล้วไงได้ energy ได้พลังงาน
อ๋อได้ของ อ๋อ เล่นแล้วเล่นแล้ว
อ๋อเล่นแล้วงั้นเราไม่ให้
เล่นแล้ว ฝั่งนี้ละฝั่งนี้
นะครับถ้าอีก15วินาทีไม่ขึ้นมา บ้านท่านชนะเลยนะครับ ท่านแกง ท่านแกงเอาละ1 2 3 4ผมขออีก6คนแล้วกัน6คน ไม่กี้เราขึ้นมาดีกว่า <laughs> ท่านขึ้นได้อีกนะขึ้นได้อีกขึ้นได้อีก
คุณพันต่อคะดิฉันได้แล้วค่ะเล่นเกมกันเล่นเกม
ครับ ครับผม
เล่นเกมมา เนาะไปเล่นเกมกันไม่ยากไม่ยากมาเนาะมานะ
1 2 3 4 5 6 ครับ6โอ้โห
มาเข้ามาเลยพี่พาเข้าเอากระเป๋าครบยังครบยังนี่ได้แล้วได้แล้วมา
6 6ครับอีก4คน
นี่มาได้แล้ว
ครับ พี่นุ่นครับตัวอย่างพี่นุ่นเหมือนจะลักพาตัวไปขายชายแดนยังไงไม่รู้
อ๋อไม่ค่ะไม่เรามา
1 2 3 4 5 6 7ขออีก3มีไหม
เสร็จแล้วค่ะอีก3
มีไหมครับ
คุณพันต่อคะ
ครับ
คนนั้นแต่งตัวเยอะจังเลยค่ะ
เขาเพิ่งลงมาจากวันเวที่วันนั้นนะครับ
อ๋อ น้องคะน้องคะเล่นเกมไหมคะน้อง
ครับผม เขาต้องดูแลลูกที่เขาเข็นมาครับผม
อ๋อ น้องฮั่นเล่นเกมไหมคะ
ถ้าขึ้นมาไม่ต้องเล่นแล้วล่ะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าขึ้นมาก็ไม่ต้องเล่นแล้วครับผม
เห็นน้องฮั่นพลังปอดเยอะดี
อ๋อ พลังปอดดูจากตรงไหนอะ
พลังปอดดูจากเวลาเด้งๆอะค่ะ
เอามาอีกหนึ่งคนแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 8คน
มาแล้ว อีก2 คน
ไม่มีมาแล้วผมจะปิดแค่8คนนะอีก2คนมาเลย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเร็ววิ่งขึ้นมาเลยวิ่งขึ้นมาเลย บ้านแกรนฮั่นบ้านแกรนฮั่น
มา แกท่านไหม
อ๋อบ้านแกรน มาแล้วอีกหนึ่งคนค่ะ อีกคนหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่ไหม
9แล้ว
9แล้ว อะไรนะ เล่นเองเล่นเองเลยมาแล้วเหรอ
ปังปังรักจงไปมาแล้วอีกหนึ่ง
มา
เชิญเลยค่ะ
เอ๊จากบ้านโน้นจากบ้านโน้น
บ้านน้องโน้ต
กติกาของเราครับคุณน้องนุ่น
ไม่ยากค่ะเราจะมาทดสอบพลังปอด ด้วย The Face Shop เครื่องสำอางอันดับหนึ่งจากเกาหลีในราคาไทยๆเดี๋ยวเราขอเบาเพลงนิดนึงนะ
ครับ อ่าฮะ
เราจะมีประโยคให้
ไม่ต้องกรี๊ด
ไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดเราจะมีประโยคให้ประโยคของเราจะให้แต่ละคนจำแล้วพูด
ไม่ต้องกรี๊ด จำก่อนนะ
จำก่อนแล้วพูดแล้วคำสุดท้ายใครลากเสียงยาวสุดคนนั้นชนะ
และนี่คือกติกาจับเวลาของผมครับผม
ใช่ค่ะขอบคุณ
ประโยคนั้นก็คือ
ประโยคนั้นก็คือ The Face Shop เครื่องสำอางเกาหลีที่ผลิตจากธรรมชา
อันนี้คือลากเสียงลากเสียง ผมจะเริ่มจับเวลาตรงคำว่า
ติ
ชา
โอเคนะคะ
คุณจะเป็นโน้ตไหนก็ได้นะครับจะธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติได้หมดนะครับ
แล้วแต่เลย อันนี้แล้วแต่ความสามารถของการร้องเพลงของแต่ละคน
ถูกต้อง
ค่ะ